สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่งาน Tilog Logistix สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ และวันนี้นะคะ เป็นวันแรกของงานนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันหน้าบริเวณหอ เก้าสิบแปด ค่ะวันโลจิสติกของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนค่ะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นเสาด้านบนนะที่เป็นตัว H นะคะ ก็สามารถลงตรงเข้ามาได้เลย เราเป็นผู้นำค่ะในด้านของบริการของงานโลจิสติกนั่นเอง และเรายังเป็น one stop service ด้วยนะคะ ที่ให้บริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้านะคะ landlord ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีพื้นที่ค่ะที่ปลอดภาษีอากรอีกด้วย เดินเข้ามาเพียงสองล็อกนะ ก็จะเจอค่ะกับบูธหมายเลข เอช ศูนย์หก ค่ะ ก็มาถึงของบูธปาวานโลจิสติกแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้คุณนะคะ add Line เพื่อนๆค่ะ หรือว่าจะเป็น Google Form ทางด้านนี้นะ ง่ายๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ได้รับถุงผ้าน่ารักน่ารักแบบนี้กันไปเลย ยังไงมาร่วมกิจกรรมที่บูธกันเยอะๆนะคะ